น้องแอนนั่งอยู่หลังบ้านค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ อากาศครึ้มค่ะ อากาศครึ้มวันนี้ แดด ไม่มีเลยค่ะ ดูสิค่ะ มีบรรยากาศหลังบ้านค่ะ ก็มีต้นไม้ มีหลายอย่าง ต้นมะม่วง ต้นประดู่ ต้นมะขาม แล้วก็สวนผักเล็กๆของผู้หมวดเขาปลูกไว้ค่ะ แต่ผักรู้สึกว่าจะโดนไอ้นั่นอะแมงกินหมดค่ะ มีผักกวางตุ้ง มีพริก มีโหระพา ก็มีคะน้าค่ะ แต่ไม่โตค่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไร หรือมันเป็นเพราะหน้าฝนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันมีฝนลงมา น้องแอนอ้วนนะคะ ยอมรับว่าตัวเองอ้วนขึ้น ไปหาหมอหมอก็บอกให้ลดค่ะ ไปตรวจกระดูกมาวันนี้ น้ำหนักขึ้นตั้ง3 โลค่ะ ช่วงนี้ ทานข้าวอร่อยมากเลยค่ะ ทำอะไรก็โอ้โห อร่อยจัดค่ะ มันกินเมื่อวานนี้ไป สามีพาไปกินชาบู โอ้ซัดเต็มเหยียดเลยค่ะ คุณหมอบอกพี่ต้องไปลดน้ำหนักแล้วนะครับบอกว่าห้ามอ้วนกว่านี้เขาบอก ห้ามขึ้นให้ถึง60แค่55 54ก็พอแล้ว อันนี้เราไป50 57 58แล้วค่ะ ลูกชายเขาบอกแม่ แม่ทำไมปล่อยให้อ้วนอีกล่ะ เดี๋ยวก็บ่นว่าปวดหลังอีก เดี๋ยวก็ต้องลดแล้วค่ะ ที่จริงทานมันก็ไม่ได้ทานอะไรที่มัน จะให้อ้วนนะคะ แต่น้องแอนเป็นคนที่อ้วนง่ายค่ะ อ้วนง่ายแล้วก็ลดง่ายค่ะ ลดอาทิตย์2 อาทิตย์น้องแอนก็ลงแล้วค่ะ ก็40ก็50 53 54ตามที่หมอกำหนดมาค่ะ โห ไปตั้งแต่เช้าค่ะ คนเยอะมากเลยที่โรงพยาบาลในค่ายนี่ค่ะ ไปนั่งรอไปเถอะโห ก่อนไปนะแอนก็กินแค่ขนมปังแล้วก็กินโอวัลตินไปหน่อยหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ เนี่ย กลับมาก็เหนื่อย มา เพราะว่าซักผ้าแล้วก็แช่น้ำธรรมดา แล้วก็มาก็มาล้าง ล้างได้2 น้ำ น้ำหยุดก็เลยต้องหยุดก่อนทีนี้พอล้างไอ้น้ำที่3ก็แช่แล้วก็เนี่ยเพิ่ง จะปั่นแล้วก็จะตากค่ะ แต่ไม่รู้จะแห้งเปล่าเพราะว่าน้องแอน อากาศมันแบบนี้ค่ะ ลูกๆก็ไปทำงานหมด ก็อยู่คนเดียว แค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้องแอนไปตากผ้าก่อนค่ะ